มาแล้วครับมาแล้วเจ็ดร้อยห้าสิบกิโลไม่ใช่ปัญหาของระยะทางครับ All New ครับสองพันยี่สิบห้า สุราษฎร์ธานีครับ เดินทางมาติดตั้ง เอ บี เอส แล้วก็ ติดตั้งเบรกมือโอ้โหสุดยอดจริงคันนี้ เดินทางมาไกลมากครับนะฮะเจ็ดร้อยห้าสิบกิโลเลยก็ว่าได้นะครับ ใจจริงๆขอบคุณมากๆเลยนะ ที่ให้เราได้ดูแลนะครับสุราษฎร์ธานีนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบกิโลนะครับ ขอแอบชมหน่อยนะครับเพลาเส้นนี้ไม่มีเบรกมือแล้วก็ไม่มี เอ บี เอส นะครับ เดี๋ยวเราปรับแต่งให้นะครับไม่ยากครับ สวัสดีครับพี่หลวงสวัสดีจ้า ไหนขอดูหน้า
ออกมาตั้งแต่ตีหนึ่ง
ขอดูหน้าปัดนิดนึงนะฮะนี่ครับ
เอาเลยครับ โชว์อย่างเองเลย
นี่ฮะ ครับสวัสดีครับ ไม่มี เอ บี เอส ไม่มีเบรกมือนะครับไฟก็จะโชว์นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเราปรับแต่งให้ใหม่นะครับ ช่วงล่างทำมาเรียบร้อยแล้ววันนี้ก็จะมีรายการเกี่ยวกับเรื่องเบรกมือนะครับซึ่งสายเบรกมือก็น่าจะยังอยู่มั้งนี่ครับสายเบรกมืออยู่ตรงนี้นะครับ รถใหม่ๆถ้าไม่มีเบรกมือไม่มี เอ บี เอส นะครับก็จะใช้งานลำบากนะอ่าโอเคเดี๋ยวเราปรับแต่งให้นะครับ เพลาเส้นนี้ไม่มีเบรกมือแล้วก็ไม่มี เอ บี เอส นะครับซึ่งเป็นรถรุ่นใหม่นะครับอย่างเช่น All New ใหม่ป้ายแดงอย่างเงี้ยนะครับคือ All New จะต้องมี เอ บี เอส นะครับถ้าไม่มี เอ บี เอส ก็ต้องใส่กล่องหลอกหรือว่าปรับแต่งทางด้านอื่นไปแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้เพลาโดยที่ไม่มี เอ บี เอส อย่างเงี้ยนะครับมันจะลำบากนะครับไฟ เอ บี เอส ก็จะโชว์อีกอย่างหนึ่งถ้าไม่มีเบรกมือก็ใช้งานลำบากนะครับผมแนะนำว่าให้ ใส่เบรกมือนะครับใส่เบรกมือแล้วก็คือใช้เพลาแบบที่มีเบรกมือแล้วก็ใช้เพลาที่มี เอ บี เอส จะดีกว่านะครับ ก็จะจบง่ายกว่านะครับอันนี้ก็เป็น เอฟ ซี ชาวภาคใต้นะครับวิ่งมาจากสุราษฎร์ธานีเลย เจ็ดร้อยห้าสิบกิโลครับคันนี้อ่ะเดี๋ยวดูแลให้ครับนะฮะปรับแต่งเรื่องการใส่ เอ บี เอส เข้าไปแล้วก็ใส่เบรกมือเข้าไปนะครับ